ก็ขึ้นมาเป็น 128 คนกันแล้วนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอด Follow ใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM Social กันแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราจะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลยค่ะ ก็จะมี Facebook นะคะ มี TikTok มี IG มี YouTube มี Twitter เนาะ แล้วก็มีอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะคะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องการได้เลยนะ อ่านดูได้เลยนะคะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลยค่ะ แล้วกดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม 100 คนค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วก็ส่งตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้เข้ามาใช้ใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 2 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้ง รับโบนัส 5% นะคะเมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปด้วยนะเราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วกดจ่ายตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนคริปโตค่ะจะเป็นขั้นต่ำ100 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้ง รับโบนัสทันที 5% ค่ะ เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะเลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงเนาะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะ หรือต้องการใส่รูปภาพนะคะ ก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วกดส่งตัวตรงนี้นะ เมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 3% ด้วยนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะ ไปดูยอด Follow ของเรากันเนาะ ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามนะ หรือยอด Follow เนาะก็อยู่ที่ 29 คนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขอรีหน้าจอก่อนนะ ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ยอด Follow ของเราค่ะ จากเมื่อกี้เนาะมีอยู่ 29 คนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็น 128 คนกันแล้วนะคะ ก็ถือว่าดำเนินการไวมากๆเลยเนาะแค่สั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะ เขาก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะ แทบจะไม่ต้องรออะไรกันเลยเนาะแค่แป๊บเดียวเองนะคะ แต่ยอดยังไม่ครบเนาะเหลืออีก1คนนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ทางเว็บไซต์เขาก็จะขึ้นมาให้เราจนครบเลยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจนะคะ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะหรือมีเสียงรบกวนนะคะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ